สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Unicorn Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ เคสหลังเสริมจมูกนะคะของคุณบีมนะคะ อายุน้องจมูกได้1เดือนนะคะ มาดูความหวานความปังกันนะคะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะคะ ว่าน้องเป็นใครมาจากไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมปุญญิสานะคะ เป็นผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ค่ะ
นี่น้องเป็นมิสแกรนด์นะคะ เลือกมาทำศัลยกรรมจมูกที่ Unicorn Clinic นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันนิดนึงเนาะ ไม่ทราบว่าก่อนที่จะทำจมูกอะค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำจมูกนี่ คุณบีมมีปัญหาอย่างไรคะ ถึงอยากมาเสริมจมูก
ก็ปัญหาของบีมก็คือจมูกนะคะ ไม่เป็นรูปทรงค่ะ แล้วก็ไม่เข้ากับหน้าตัวเอง แล้วก็คางก็จะเป็นคางที่สั้นเกินไปอะค่ะ หนูก็อยากได้ หน้าที่ออกมาเป็นรูปร่างมากกว่านี้ค่ะ
อันนี้เราเสริมทั้งจมูกทั้งคางเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทางบ้านบอกว่าสวยมากเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็อันนี้คางตอนทำ request ทรงว่าอะไรคะ
ก็บอกคุณหมอว่าขอที่เป็นธรรมชาติแต่ว่ายาวกว่านี้นิดนึงค่ะ
ให้ใบหน้าเรียว V shape
ใช่ค่ะ ให้เป็นรูปทรงมากกว่านี้
เพื่อนๆบอกว่าสวยจมูกพุ่งมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดิมทีใบหน้าของคุณบีมนะคะ ก็จะมีจมูก สันค่อนข้างโด่งนะคะ แต่ว่า ตรงหัวคิ้วระหว่างคิ้วนะคะ จะโด่งมากเกินไป แล้วก็สันใหญ่เนาะ ทำให้แบบดูไม่หวานละมุนนะคะ เลยอยากให้เพิ่มความหวานนะคะ ก็เลยเสริมด้วยการ ใช้เทคนิคตะไบแล้วก็ ลองปลายด้วยไหมเอ่ย
บอกว่าคุณหมอบอกว่าเป็น slope ปลายพุ่งอะค่ะเป็นเทคนิคพิเศษค่ะถ้าใครอยากได้ทรงนี้ก็แคปรูปแล้วก็ให้คุณหมอดูได้ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะคะ นี่นะคะ แค่1เดือนเนาะ ยังยุบไม่เต็มที่นะคะ ส่วนตัวแล้วคุณบีมพอใจไหมคะ หลังทำไปแล้ว
ค่ะก็พอใจมากค่ะซึ่ง หน้ามีรูปร่างมากขึ้นแล้วก็จมูกค่อนข้างที่จะเข้าที่แล้วตอนนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นทรงสวยค่ะแล้วก็หน้าเรียวค่ะ
พร้อมโชว์ความปังขึ้นเวทีแล้วเนาะ
ก็พร้อมค่ะหนูว่าถ้ายุบอีกนิดนึงก็จะสวยขึ้นกว่านี้ค่ะ
<laughs> มา ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาแกงคุณบีมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูรูปก่อนทำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนน้องบีมถือนิดนึง โอเค อันนี้จะเป็นรูปก่อนทำนะคะ จะเห็นได้นะคะว่า สันจมูกนะคะ แกนจมูกของคุณบีมค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็มีความโด่งแบบโด่งเกินไปนะคะ แบบต้องเรียกว่าอะไร เป็นทรงอวตารเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราก็ อาจารย์หมอของเรานะคะ ก็ออกแบบนะคะ ให้ slope มีความ slope ลงนะคะ แล้วก็ปลายพุ่ง แล้วก็ลดเนื้อปลายจมูกนะคะ ให้ดูเรียวเล็กลงนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เราให้ดูกันชัดๆเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรูจมูกเดิมนะคะ เนื้อจมูกเดิม ของคุณบีมนะคะ จะสังเกตได้ว่าปลายจมูกเดิมของคุณบีมนะคะ จะค่อนข้างโตนะคะ เนื้อจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปีกจะค่อนข้างกว้างนะคะ หลังจากเสริมนะคะ ก็ ปีกจมูกก็จะดูเชิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเทคนิคพิเศษของ Unicorn Clinic นะคะ เป็นการลดเนื้อปลายจมูกให้เนื้อปลายจมูกดูเรียวเล็กลง แล้วก็ทรงจมูกจะดูพุ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันชัดๆอีกที เดี๋ยวรบกวนคุณบีมเงยหน้านิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ปลายจมูกก็จะเรียวเล็กเนาะ ต่างจากของเดิมนะคะ ที่ปลายจมูกจะ โตแล้วก็ดูเนื้อเยอะเนื้อหนานะคะ จะดูแบบเป็นทรงคล้ายๆออกจะไปทางปลายชมพู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ปีกหนาตอนนี้ก็คือเรียวแล้วนะคะ นี่ แล้วก็มุมข้างนะคะ อันนี้เราให้ดูมุมข้างก่อนเสริมจะเห็นว่ามุมข้างก่อนเสริมน้องจะมีสันจมูกค่อนข้างที่จะโด่งนะคะ โด่งเสมอคิ้วจะหลดปลายเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรบกวนหันข้างนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ พอหลังทำนะคะ คุณหมอก็จะตะไบปรับทรงกระดูกนะคะ ที่สัน โด่งแข็งทื่อนะคะ ให้ดู slope ละมุนลงนะคะ ทางบ้านบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ สวย ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ โปรโมชั่นเสริมจมูก semi open ของเรานะคะ เริ่มต้นที่ 12,900 บาทนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามทางช่องทางต่างๆของทางคลินิกได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมากมาย แล้วก็จองภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ เรามีวิตามินบำรุงผิวแถมให้ฟรี1กระปุกด้วยนะคะ สามารถมัดจำจองคิวเข้ามาได้เลย อันนี้นะคะจะเป็นมุมด้านซ้ายเนาะ อันนี้จะเห็นนะคะ ชัดๆนะคะว่าน้องจะมีสันนะคะที่ทื่อ อันนี้ก็จะเป็นคนละคนเลยนะ แล้วก็คางน้องนะคะ คางเดิมจะเห็นได้ว่า คางเดิมน้องนะคะ น้องจะเป็นคางรูปหน้ามีคางอยู่แล้วนะคะ แต่ว่า คางจะไม่ค่อยเรียวเนาะ แล้วก็จะสั้นไปนิดนึงนะคะ หลังเสริมมาก็อย่างนี้เลย ใบหน้าได้รูป V shape ขึ้นนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ เสริมจมูก semi open นะคะ ที่คลินิกเราจะใช้เทคนิค semi open นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 12,900 บาทค่ะ แล้วก็เสริมคางนะคะ แผลใน เริ่มต้นที่ 9,900 บาทค่ะ เรามาสัมภาษณ์กันต่อนะคะ หลังจากเสริมมาแล้ว feedback จากคนรอบข้างคุณบีมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะคะพอมีคนชมว่าหน้าดูดีขึ้นค่ะแล้วก็เป็นรูปร่างมากขึ้นก็รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตได้โอเคขึ้นเยอะค่ะ
มั่นใจขึ้นเนาะ โอเค ตอนนี้ก็สวยมั่นใจแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณบีมมีวิธีดูแลตัวเองยังไงคะ ให้ หายไวสวยเร็วขนาดนี้
ก็อย่างแรกก็ต้องทานยาตามที่คุณหมอให้ค่ะเป็นประจำค่ะแล้วก็ครบตามที่คุณหมอให้ไป แล้วก็ประคบเย็นใช่ค่ะประคบเย็น
ประคบเย็นเยอะๆงดอาหารแสลงวิตามินอาหารเสริม
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเลยช่วงแรกเป็นไงคะ ล้างแผลไม่สะอาดใช่ไหมเอ่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> แอบล้างแผลไม่สะอาดเนาะ
ใช่ค่ะก็ได้คำปรึกษาจากคุณหมอไปค่ะแผลก็สะอาดขึ้นเยอะค่ะตอนนี้ก็เป็นปกติดีแล้วค่ะ
พอล้างแผลสะอาดก็ตัดไหมไม่เจ็บนะคะ แล้วก็แผลก็จะแห้งติดดีเนาะ
ใช่
การทำศัลยกรรมนะคะ หลังทำเราต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็เราก็จะสวยไวหายไวนะคะ
ค่ะ
ก็จะไม่อักเสบติดเชื้อเนาะ ก็จะสวยแบบนี้เลย แล้วสำหรับ เพื่อนๆที่มีแพลนอยากจะทำศัลยกรรมนะคะ อยากให้คุณบีมเล่าประสบการณ์ให้ฟัง อันนี้เป็นศัลยกรรมครั้งแรกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่ามันเจ็บไหม เจ็บอย่างที่คิดไหม แบบวันที่มาทำนี่แบบเราตื่นเต้นไหม หรือว่าแบบเราคิดว่ามันจะต้องเจ็บมากไหมอะไรอย่างนี้ ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึง
ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะก็ตอนแรกก็รู้สึกกลัวนะคะกังวลว่าจะเจ็บไหมค่ะแต่สุดท้ายแล้วก็ พอทำออกมาก็ไม่รู้สึกเจ็บเลยก็ชิลๆมากค่ะแค่วันแรกก็จะบวมๆนิดหน่อยก็ ใส่แมสไปปกติวันที่สองวันที่สามก็ทำงานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
นี่ศัลยกรรมครั้งแรกเราก็จัดทั้งคางทั้งจมูกเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ขนาดแอดมินนี่แบบทำศัลยกรรมครั้งแรกยังทำแค่จมูกอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็สวยปังไปเลยค่ะแม่ อยากทราบว่าลูกค้าเป็นผู้เข้าประกวด อยากทราบว่าทำไมถึงเลือก